เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา ธนาคารกรุงเทพ จัดมหกรรมบัวหลวง SME Fair 2567 ครั้งที่ 15 เปิดพื้นที่หน้าสำนักงานใหญ่สีลม พร้อมเชิญชวนผู้ประกอบการออกร้านคับคั่ง ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค ของแต่งบ้าน อาหารสด อาหารแปรรูปและของขวัญมากมาย รวมกว่า 200 รายการให้เลือกช้อปปิ้งได้ตรงใจ หรือมอบให้คนที่รักในช่วงเทศกาลปีใหม่ คาดเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท แถมพิเศษนาทีทองกับสินค้าคุณภาพราคา 80 บาท เพื่อร่วมฉลอง 80 ปีธนาคารกรุงเทพ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา บริเวณลานด้านหน้าธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่สีลม
SME ในวันนี้ขึ้นมาก็ต่อเนื่องมาเป็นเวลา 15 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยท่านอดีตประธานกรรมการบริหารคุณโฆสิต ปั้นเปี่ยมรัก ซึ่งก็ได้จัดตั้งชมรมบัวหลวง SME ก็เพื่อให้ผู้ประกอบการ SME เป็นสมาชิกและก็ช่วยเหลือและสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นเครือข่ายขึ้นมา แล้วก็ขณะเดียวกันธนาคารกรุงเทพก็อาศัย network ของธนาคารทั้งภายในประเทศและก็นอกประเทศ ช่วยให้ผู้ประกอบการ SME สามารถขยายตลาดออกไปและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
งานบัวหลวง SME Fair จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ปรับตัวเติบโตยั่งยืน เป็นพื้นที่สนับสนุนให้ผู้ประกอบการ SME ได้สร้างเครือข่ายธุรกิจกับผู้ประกอบการที่มาร่วมออกบูธ ได้ศึกษาเรียนรู้ตลาดและคู่แข่ง ช่วยให้ลูกค้าได้รู้จักสินค้ามากขึ้น นำไปสู่การต่อยอดธุรกิจในอนาคต
ทาง ธนาคารกรุงเทพนะฮะก็เปิดโอกาสให้ SME นะฮะมาออกงานหน้าแบงก์ซึ่งเป็นแหล่งที่มีประชาชนเนี่ยนะฮะหนาแน่นเพื่อจะทำให้รู้จักสินค้าของเรา
พร้อมกันนี้ธนาคารได้มอบรางวัล Bangkok Bank SME Award ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติธุรกิจ SME ดีเด่นต้นแบบ 3 บริษัท ในการปรับตัวเพื่อเติบโตอย่างยั่งยืน ให้แก่ลูกค้าของธนาคารที่มีความโดดเด่นใน 3 ด้านได้แก่ 1. ด้าน Digital Transformation นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้เพื่อเพิ่มโอกาสใหม่ทางธุรกิจจนประสบความสำเร็จ 2. ด้านความยั่งยืน ให้ความสำคัญและมีนโยบายสนับสนุนด้านสิ่งแวดล้อม Zero Waste ลดมลพิษ ให้ความสำคัญกับชุมชน และ 3 ด้านการนำผลวิจัยมาปรับใช้ พัฒนาจนเกิดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
ซึ่งวันนี้เรา มี product ที่เป็นของประเทศไทยเองนะครับ เราเอามาใช้นะครับ สร้างเป็นนวัตกรรมของตัวเองนะครับ ก็จะเป็นการแข่งกับ Smart Pole ที่มาจาก ตลาดต่างประเทศเป็นหลัก ต้องบอกว่าธนาคารกรุงเทพเนี่ยมาช่วยนะครับทำให้โครงการเราประสบผลสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับ
ขอขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่ ธนาคารกรุงเทพได้สนับสนุนทางบริษัทไทยเอเชียไรซ์ในเรื่องของ SME ให้การสนับสนุนทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในทุกวันนี้ผ่านอุปสรรคทุกอย่างที่ ในเรื่องของการเงินหรืออะไรต่างๆ support เรามาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ในฐานะตัวแทนของบริษัทแอดจีนและก็บริษัทในเครือทุกๆบริษัทนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กรุณามอบรางวัลBangkok Bank SME Award ในด้านสาขาการนำผลงานวิจัยมาใช้ หรือเรื่องของ Innovation ประจำปี 2567
งานบัวหลวง SME Fair ในปีนี้ ธนาคารได้ทำการคัดเลือกบริษัทต่างๆจำนวน 80 บริษัท สินค้าที่มาจำหน่ายมีมากกว่า 200 ชนิดในราคาสุดพิเศษ นอกจากนี้ธนาคารยังได้เตรียมอำนวยความสะดวกด้านการชำระเงินค่าสินค้าได้อย่างรวดเร็วปลอดภัย โดยได้เตรียมให้ร้านค้าต่างๆ สามารถรับชำระผ่านระบบ QR Code ของธนาคารกรุงเทพได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และที่สำคัญได้เตรียมกิจกรรมพิเศษนาทีทอง สินค้าคุณภาพในราคาเพียง 80 บาท เพื่อร่วมฉลองโอกาสครบรอบ 80 ปีการก่อตั้งธนาคารกรุงเทพในปีนี้
วันนี้ที่ร้านนะคะจะนำเมนูน้ำเต้าหู้ของที่ร้านมาออกบูธค่ะ จะมีเป็นแบบขวดนะคะ แล้วก็มีแบบชงสดด้วยค่ะ
ก็ทางแบงก์กรุงเทพนะคะก็จะมีชมรม SME นะคะ ก็สนับสนุนผู้ประกอบการในหลาย ๆ ด้านนะคะ ทางด้านของเงินทุนแล้วก็ connection ต่างๆรวมถึงงานสัมมนาต่างๆ ให้เราได้เพิ่มความรู้ด้วยค่ะ
บริษัทเอราวัณฟู้ดนะครับ วันนี้เรานำผลไม้กระป๋องมาออกงานนะครับ จะมีเงาะลำไยลิ้นจี่แล้วก็เงาะยัดไส้นะครับ
ธนาคารกรุงเทพเดินหน้าบทบาทเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน อยู่เคียงข้างผู้ประกอบการไทยในทุกสถานการณ์โดยแท้จริงตลอด 80 ปีที่ผ่านมา ตั้งใจให้งานบัวหลวง SME Fair เป็นหนึ่งใน Marketplace ที่ผู้ประกอบการ SME จะได้ใช้โอกาสในการขยายตลาดใหม่ และเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกัน รวมถึงได้สัมผัสและฟังเสียงตอบรับจากลูกค้าโดยตรง เพื่อนำกลับไปปรับปรุงการผลิตและตอบสนองลูกค้าให้ดีขึ้น